สวัสดีค่ะมุนทาเรตี้ค่ะ มาดูน้องไว้ขี้เห่อค่ะ พอดีเปลี่ยนผ้าให้เขาใหม่หมดเลยนะคะ เอาไปซักแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่ให้ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเอาตะกร้าไปตากด้วย ทำเสร็จเรียบร้อยนางก็กระโดดเข้าไปอยู่เลยค่ะ เห็นไหมคะ มีความสุขเลยอยู่ในตะกร้าไก่นะคะ นางชอบนะคะ นะ เดี๋ยวสักพักนางก็หลับเลยค่ะ นางจะเห่อเป็นพักๆอะค่ะ เปลี่ยนมุมไปเรื่อยค่ะ